เอาละค่ะ กลับมาต่อกับ Water Park Tycoon นะคะ เนื่องจากเกมนี้เราไม่รู้ว่า เออมันเร่งเวลายังไงใช่ไหม เราก็เลยเปิดเกมเนี่ยทิ้งไว้เลย สักสามชั่วโมง นะ พอทิ้งไว้สักสามชั่วโมงเงินมันก็มานะคะ ตอนนี้ตอนแรกมีเงินอยู่สิบเจ็ดบาท ตอนนี้มี หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วอะฮะ ก็ถึงเวลาที่เราจะอัปเกรด เอ่อ เนื่องจากเราปล่อยทิ้งไว้คนก็เข้ามาเยอะ แล้วก็ อะไรอะ หน้าตาบูบี้เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวนะ เราเพิ่งสังเกตว่า เฮ้ย ทำไมคนมันเดินอย่างนี้วะ มันเดินเหมือนกับมันมีโรลเลอร์สเก็ตติดขาอยู่เลยอะ ดูดิ ดูเดินดิ เออ ฮาว่ะ เดิน ตอนแรกไอเนี่ยเรานึกว่ามันเป็นร้านขายน้ำ ปรากฏว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านขายน้ำ คนก็เลยหิวน้ำกันใหญ่ โอเค เราจะเปิดร้านขายน้ำนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะจ๊ะ เรารู้เลยว่าเราจะหมุนยังไง เราต้องกดชิปค้าง แล้วก็หมุนกิ้ง นี่ไง เราหมุนได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เปิด อ่า แล้วก็เปิดร้านขายน้ำแล้วนะคะ แล้วก็คลิกขวาเพื่อที่จะให้มันเหมือนกับ cancel สิ่งที่อยู่ในมือ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ cancel เราก็จะ ไม่สามารถ แต่งอะไรต่อได้ เอ๊ะ นี่ไง แล้วเราก็คลิกขวา เอ๊ะ เราเปิดอันนี้เดี๋ยวจะมีคนมาขายเองใช่ไหม หรือว่าต้องจ้าง ปกติจะมีคนใส่หมวกเนี่ยเดินมาขายเอง นี่ไง เดินมาแล้ว อ๋อ แค่เปิดร้านนะคะ เปิดร้านก็จะมีคนขายมาขายเอง อ่า happy แล้วใช่ไหม happy แล้วสิ แล้วไอ้ที่ไม่ happy นี่มันไม่ happy อะไรเนี่ย เออ นี่คืออะไร อ๋อ เราคลิกที่คนได้นะคะ เราคลิกที่คน คนที่ไม่ happy แล้วก็ดูได้ว่า เออ เขาต้องการอะไร ซึ่งอันนี้ก็คืออะไร Giant Slider Waterside Playground David Diving Board เอ่อ ตอนแรกเนี่ย เราสร้าง เราสร้างสวนน้ำ หนึ่งจุดสอง เมตร ซึ่งสวนน้ำนี้ สระน้ำเนี้ย มันเป็นสระน้ำสำหรับเด็กนะคะ หนึ่งจุดสอง เมตรนี่ของเด็ก ซึ่งเราก็ควรจะสร้างสระน้ำที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเราก็จะอัปเกรดออกมาเป็น สอง เมตรนะคะ สอง เมตรก็เป็นสระที่ค่อนข้าง เอ่อ ลึก ลึกและ อันนี้เด็กจะเล่นไม่ได้ละ ถ้าไม่มีการ์ดหรือว่าเด็กว่ายน้ำไม่เป็น เราจะเอาไว้ตรงไหนดี ดูนี่ดิ เอาเก้าอี้มาตั้งไว้ตรงนี้ยังมีคนออกมานอนเลย <laughs> ฮ่าดีวะ เราลบได้ไหมเนี่ย เราอยากจะลบ เราอยากจะลบไอ้พวกที่เราสร้างผิดอะ เดี๋ยวนะ ถ้าคลิกตรงนี้ คลิก delete ไม่ได้วะ อ่ะ คลิกตรงนี้ได้ไหม อ๋อ นี่ไง เราลบแล้ว เฮ้ย ถ้าเกิดเราลบตอนที่เขานอนอยู่ โทษนะเธอ เราขอทิ้งหน่อย <laughs> โอเค ลบให้หมด ลบ ลบ นะคะ ที่ลบนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบว่า ไม่เราอยากจะกวนพวกเธอหรอกนะ แต่ว่าเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นต่างหาก อ่า ต่อไปเราก็เอามาคืนให้เขาหน่อย เอ้ย ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ กดชิปแล้วก็หมุน อ่า กดชิปแล้วก็หมุน อ่า กดชิปแล้วก็หมุน ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ ชิปแล้วก็หมุน เฮ้ ทีนี้เราก็มีเก้าอี้ให้เขาได้นั่ง ตัวนี้ก็ เออ โทษเธอ ไม่ให้นั่ง <laughs> ขอโทษ ไม่ให้นั่ง เดี๋ยวทำให้ใหม่ เดี๋ยวจะโซนนิ่งให้ใหม่นะคะ ขอลบทิ้งก่อน อันนี้ก็ลบทิ้งไปก่อน เอ่อ เดี๋ยวจะโซนนิ่งให้ ให้ ให้นั่งใหม่นะจ๊ะ อ่า หิวข้าวใช่ไหม หิวข้าวโซนนี้ก็จะ โซนนี้เหมือนกับจะเป็นโซนแบบว่า โซนกินข้าว นะ อ่า เดี๋ยวทำเป็นที่กว้างๆให้ ปุ๊บ คุณสามารถมาซื้อของได้ที่ตรงนี้นะคะ ถังขยะไม่สวยเลย ถังขยะ เฮ้ย เราก็เสียตังค์ฟรีๆสิเนาะ ไม่ได้ตังค์คืนด้วย เราจะลบไอ้นี่ทิ้ง ลบถังขยะทิ้งไม่ได้เหรอ อ้าว ถุงขยะเต็ม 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 เต็มแล้วเราจะต้องจ้าง อ๋อ สีแดงนี่ก็คือขาดคนใช่ไหม อ่ะ อ่ะ จ้างอีก จ้างอีกได้ เรามีตังค์ cleaner นะ cleaner เยอะๆหน่อย โอเค cleaner ก็คนทำความสะอาด เขาจะมาเก็บให้ด้วยใช่ไหม เฮ้ย เราลบไม่ได้ว่ะ ทำไมเราลบถังขยะไม่ได้ เออ ไม่เป็นไร ก็ตั้งไว้ตรงนั้น เออ ทีอันเนี้ยลบได้ อันนี้ทำไมลบไม่ได้วะ อาจจะเป็นแบบบั๊กมั้ง มั้งนะ อ่า ตั้งถังขยะตรงนี้ นิดนึง เอ่อ ถังขยะต้องอยู่ใกล้ต้นไม้นะคะ อ่ะ มีแต่คนยิ้ม ฉันก็มีความสุข ต่อไปนะคะ เราก็จะสร้าง เอ่อ สร้างสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ ซึ่ง อ่า อันนี้ก็จะ สองเมตรนะคะ สระว่ายน้ำผู้ใหญ่ก็จะเป็นออก ออกแนวเหมือนกับอะไรดีอะ ออกแนวแบบเป็นตัว L ดีกว่านะ ตัว L ตึ๊ก ตึ๊ก อย่างนี้ นี้ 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 แล้วก็มาอย่างนี้ ก็โอเคนะ แต่ว่ารู้สึก อันนี้มันจะเล็กไปหน่อยฝั่ง โอเค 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 ได้ได้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ปั๊บ อ้าย แปดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด โอ้ย กระอักอะ ทำไมมันแพงงี้วะ อ่า โซนนี้ก็จะเป็น เออ เราทำทางรอบๆก่อน เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เส้นทางทะลุ เออ ตรงนี้เราควรจะมี ห้องน้ำ อื้อหือ เละมาก ส่วน ส่วน ส่วนน้ำฉันเละมาก เออ ควรจะมีห้องน้ำเพิ่มให้เขาอีก เพราะว่าคนเริ่มเยอะนะคะ ห้องน้ำอาจจะเป็นอะไรที่ไม่พอใช้ แล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อ่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือห้อง อุ๊ย ถังขยะไม่พอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวขอสร้างห้องน้ำก่อนแป๊บนึง ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ ห้องล้างตัวนะคะ โอเค เขาต้องการถังขยะเพิ่ม ซึ่งเราจะให้เขาตรงนี้เลย จัดไปเพื่อที่จะได้ไม่สกปรกนะคะ ร้านอาหารนี่พอไหมจ๊ะ ไม่เอา ไม่เอาร้านอาหาร เรามาเอานี่ดีกว่า เอ่อ สร้างทางขึ้นให้สระว่ายน้ำเราก่อน เอ้า ทำไมอะ ทำไมทำหน้ามุดตัว เออ จากนั้น เอ่อ อุ๊ย กาด ใช่แล้ว กาด หืม เอาตรงไหนดีวะ ให้มันครอบคลุม หืม คือว่าเราก็อยากให้ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะ ถ้าวางในน้ำได้นี่ฉันวางไปแล้ว วางได้ไหมในน้ำ ไม่น่าวางได้ เออ นี่ไง อ่า มันต้องมีอะไรที่มัน อ่า <laughs> ถ้าคนมาจมตรงนี้จะทำไงดีวะ เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้ครอบคลุมนะคะ ความปลอดภัยของเราต้องมาเป็นหลักก่อน โอเค โอเคนะ น่าจะได้ละ บึ้งบึ้งนี่คือขาดอะไรหรือ ขาดเรื่องน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มค่อนข้างหายากหน่อย อ้าว เฮ้ย ไม่สังเกตนะ น้ำดื่ม ร้านน้ำดื่มฉันหายไปไหน เออเออเออ ร้านน้ำหาย ไม่เป็นไร เราเปิดให้ใหม่ก็ได้ เปิดให้ใหม่ก็ได้นะจ๊ะ เออ งงว่ะ ร้านน้ำหายไปไหนวะ เปิดตรงนี้ให้ด้วย โอเค อ่า เราก็ต้องเอาถังขยะใกล้ๆร้าน ใกล้ๆร้านหน่อย ยังคงบึ้งตึงกันอยู่นะคะ Giant Slider Playground David Diving Board Giant Slider เหรอ Slider มันต้องรอเวลสามอะ เราก็ทำได้แค่ ทำให้ได้แค่เนี้ย เออ เราทำได้แค่นี้แหละ ใส่สไลเดอร์แบบ เออ เหมือนของโซนเด็กให้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ อันนี้รู้สึกว่ามันจะลึกเกินไปแล้วนะคะ จะใส่ไม่ได้ ใส่ให้ได้สำหรับเด็กเท่านั้น อืม ก็เลยมาใส่ให้อีกอันหนึ่ง สปา สปาก็ไม่ได้ว่ะ เออ แต่สปาใส่ให้เด็กได้ ใส่สระเด็กได้ อุ๊ย สระเด็กน่าเล่นกว่าตั้งเยอะ สระผู้ใหญ่มัน ลึกอย่างเดียวอะ ตอนนี้เรายังไม่เวลสามนะคะ น้ำตกก็ใส่ไม่ได้ อืม เรามาใส่ shower ให้ ให้เด็กดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า งามแต่แต่ งามแต่แต่นะเจ้า เออ ทำไมสระผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยอะ ไม่มี security guard มาด้วย เราอาจจะต้องจ้างเพิ่มนะคะ เกมนี้มันจะค่อนข้างเตือนให้เซฟบ่อยเนาะ อ่า งั้นเราก็ save สิ เขาบอกให้เรา save เราก็ save สิ save เกม save save ทับอันเก่าเลยไหม โอเค จะหน้าบึ้งทำไมเนี่ย จะหน้าบึ้งทำไม คนเล่นแบบว่าเล่นแค่ขอบๆเองเนาะ เขาไม่ค่อยกล้าเล่นตรง เอ่อ ตรงกลางๆอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม อ่า ทีนี้เราก็จะมีไอตัวกระโดดกระโดดแล้ว เราก็ราคาอันละร้อย เราติดตั้งไว้ขอบๆให้หมด นะเจ้า หมุนหมุนหมุน ให้คนมานั่งตรงนี้ด้วย เอาละ ตังจะหมดแล้ว ตังจะหมดแล้ว ดูสิ มีร้านอะไรให้เราเปิดได้บ้าง โอ้ ยังมีอยู่แค่นี้เองอ่ะ ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ทราย เอาทรายเล่นด้วยเหรอ มีทราย วิ ต้นนี้สวยอะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์ อุ๊ย อะไรอะ อันนี้เออ อันนี้ยังไม่เคยเข้ามาเลย ปลาโลมา อันนี้น่าจะเป็นของสำหรับให้โซนให้เด็กเล่นนะ เอาไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ละกัน ไม่ได้ไม่ได้ ไว้ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เรามาดูใกล้ๆว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ อ๋อ ของเด็กเล่นนั่นแหละ อ่า ทำตรงนี้ให้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ อ่า ก็มีอะไรอีก ชิงช้า ชิงช้าไว้ตรงไหนดี ชิงช้า ชิงช้าเราไว้ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ เอาไว้สองจุดนะคะ จุดตรงนี้ด้วย ปึ๊บ อืม เงินเราก็ร่อยหรอร่อยหรอ มีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นบาร์ ไม่รู้เหมือนกันบาร์อะไร อ่ะ เนาะ มีอะไรที่เรายังไม่ใส่ อันนี้เราใส่หมดแล้ว เออ เก้าอี้นี่ก็ไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่นะ สไลเดอร์อีกสักอันหนึ่ง ตรงไหนดี เออ ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ มันใส่ไม่ได้จริงๆด้วยอะ เห็ดอะ ใส่กับของเด็กเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้มันบอกว่า เออ สระมันลึกเกินไปกับสิ่งนี้เราใช้ไม่ได้ เห็นไหม มันจะเตือนข้างบน เอา อันนี้เตือนไม่มีตังค์ ฉันเหลืออยู่สองร้อย โอเค ก็ เอ๊ะ เมื่อกี้มันสามดาวหรือเปล่าวะ อืม ก็ ตอนนี้สระน้ำของเราก็เริ่มขยายแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือ ต้นไม้เรายังค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ ยัง ยังน้อยอยู่นะ แล้วมีคนเล่นด้วยชิงช้า เดี๋ยวเราจะตกแต่งเท่าที่ตกแต่งได้นะคะ ปึ๊บ ตั้งตรงไหนได้บ้างวะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ มีดอกไม้ไหมจ๊ะ ดอกไม้ไม่มี เออ งั้น งั้นเราก็เอาบอน เอาต้นนี้ไว้ตรงกลาง ตรงนี้ อ้าว ตังค์ไม่พอ เฮ้ย ทำไมเราติดลบวะ สงสัยเอาเงินไปจ่ายพนักงานหมด เออ เราจะช้อปปิ้งมากไม่ได้นะคะ สระน้ำนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยอะ ตังก็ไม่พอ โอเค งั้นเราก็ <laughs> จะจบ part นี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่า เราไม่มีตังค์แล้ว เดี๋ยวจะเปิดเกมทิ้งไว้อีกสัก สองสาม ชั่วโมง เพื่อที่จะให้เรา ได้มีเงินพอนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะ ดูว่า เราจะ สามารถทำอะไรได้อีก แล้วจะเพิ่มคนได้ไหม เพราะว่าคนยังไม่ค่อยมากันคึกคักสักเท่าไหร่ แล้วเราก็จะเปิดเกมนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เงินมันเข้ามา แล้วเราจะได้มีตังค์ในการ ช้อปปิ้งนะคะ ของพวกนี้ สร้างสระน้ำ เดี๋ยวเราจะใส่สไลเดอร์เข้าไป รอตังค์ก่อน รอตังค์ก่อน โอเค แค่นี้นะ เจอกัน part หน้าจ้ะ บ๊ายบาย